เวลายำนี่แม่สำเนาแนะนำว่าใช้ส่วนที่มันเป็น หนวดเป็นขา
อ่า
ส่วนเนี้ยมันจะกรุบกรอบ
ใช่ใช่
มากกว่าใช่ไหม เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการเตรียมของกันก่อนนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราเริ่มยำกันได้เลย แม่จัดการเลยครับใส่มาเลยนะฮะ
ขั้นตอนแรกก็มะนาว
บีบมะนาวก่อนเลยนะครับ
พอก่อน
พอก่อนประมาณนี้นะครับแล้วตามด้วย น้ำกระเทียมดองนะครับ
เทียมดองมันหอมมันก็น้ำกระเทียมดองมันหวาน
อ๋อได้หวานหวานเปรี้ยวด้วย
ไอ้นี่กลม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 
โอเค
กลมกลม
ทีนี้เราก็จะตามด้วย
ใส่ หอมหัวใหญ่
จ้า
หอมแดง
นี่ หอมแดงแล้วตามด้วยกระเทียมพริกนะครับแค่นี้ก่อนแล้วก็ คลุกเลยใช่ไหม
น้ำตาลหกด้วย
น้ำตาลคลุกเคล้าให้น้ำตาลนี่ละลายเข้ากันดีนะครับ
ใช่ เดี๋ยวหกอ่ะ
ตามด้วยกุ้งแห้งนะครับ กุ้งแห้งนี่ก็จะได้หอมได้เค็มไปด้วย
ชิมน้ำก่อน
ชิมก่อนเลยแม่เอาเลยแม่ชิมก่อนเลย ได้แล้วนะ
ได้
อาจารย์บอกให้ชิมเราก็ต้องชิมนะฮะ
ได้ไหม
เยี่ยม
จริงเปล่านี่
อร่อยมากเลยอ่ะอุ้ย
ใช่เปล่า
มือแบบมือดีมากเลยอ่ะ
ชมกันไปชมกันมาอยู่นี่
<laughs> มีกันอยู่สองคนนี่แหละ
เอาแล้วนะ
แม่บอกว่าต้องใส่ทีหลังด้วยเพราะว่าอะไรฮะ
น้ำจะออกเลย
อ๋อถ้าเราใส่
น้ำจะออก
แต่เริ่มนี่คลุกเคล้าไปเรื่อยๆยำไปเรื่อย
ไม่ น้ำท่วม
น้ำท่วมเลยน้ำจากตัวแมงกะพรุนเนี่ยมันจะออกมาอีก
ใช่
คลุกเคล้าตัวแมงกะพรุนให้เข้ากันแล้วนะครับทีนี้เราจะเติมปิดท้ายด้วย
ต้นหอมตั้งโอ
ได้เลยแค่นี้ก็ได้แล้ว
ใช่ ใช่
ยำแมงกะพรุนดองฝาดครับ มาที่อีกเมนูหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นยำแมงกะพรุนดองฝาดถ้ายำนี่จะหนักไปทางส่วนที่มันเป็นหนวดเป็นขา ตัวยำอ่ะ มันจะได้กลิ่นของ เปลือกไม้
อ่า
มากกว่าเปรี้ยว
ใช่
เค็มเผ็ด
ต้องให้ถึง เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันออกมามันก็
น้ำออกมาอีก
จะจืดลง
แต่อร่อยเลยนะครับคุณผู้ชม
ถ้ายำแล้วกินเลย ต้องกินเลย
จ้ะกรุบกรอบมากเลยนะครับส่วนหนวดส่วนขาเขาเนี่ยอร่อยมากเลยนะฮะ
อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ด้วยนะคะ